จริงๆปกติเราก็จะไม่ค่อยได้ร้องเป็นโชว์คู่กันเท่าไหร่แต่อย่างที่พี่บอกพอเป็น Big Mountain ก็เป็น
ไม่อยากจะลองคู่หรือเปล่า
ไม่อยากจะร้องแล้วจะร้องเหรอ
ก็มีครับก็มีก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยแล้วก็
เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนยังไง
ไม่บอกหรอก
เออ
ใส่ใจเขาต้องรู้แล้ว
เออเออ ถามให้คนคุณผู้ชมเขาได้รู้
อ๋อ เปลี่ยนไงมันเป็นแบบเวอร์ชั่นใหม่
ใหม่ยังไงใหม่ยังไง
บางเพลงก็เร็วขึ้น
เพลงไหน
เพลงก็ช้าลง
เพลงไหน
หลายๆเพลง
เออ
บิวทำไมเดี๋ยววันนี้
เอออ๋อ มันดึกแล้วมันดึกแล้วเออ
เดี๋ยวนี้เขาขายเซ็กซี่แล้วพี่ เขาจะมีกล้ามแล้วไหนโชว์กล้ามหน่อย
เนี่ยมันตึงเสื้อเลยมันติด
โอ
ต้น้แขนเนี่ย ยกไม่ขึ้นเลย
วันนี้หล่อปะเนี่ย
ทุกวัน
เลย โอ้โหไม่ห่วงเราพี่
ไม่ห่วงหรอกเขาวนมาก็ดูแต่มาร์คคริสมาร์คคริสเนี่ยคนเนี้ย
สมัครเป็นมัมหมี่
เออ
รักบิวกิ้นคือยังไงฮะ
เออ
มันลืมไปอ่ะ เปลี่ยนมุกเหรอ อ๋อคืออากาศเขาใหญ่อะพี่มันดี มันก็เลยแบบบางทีก็ลืมไงพูดอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รักบิวกิ้นรักทุกวันอยู่แล้ว
อ่า อะไรนะฮะ ผมผมพูด
รวมรวมทั้งเพลงเมื่อกี้ด้วยหรือเปล่าตกหลุมรักจังหวะตก
เออ
ยังไงครับ
พีพีเลือก
ก็สะดุดไงพี่มันก็เลยตกเข้าไปในหลุม
อ่า
แล้วบังเอิญเจอความรักพอดี
อ่า
อะไรนะครับ รักคุณพ่อคุณแม่
เออ
รักบ้านรักน้ำรักป่า รักลาซาด้า
เออ เออ
แล้วเธอรักใคร
ฮะ
แล้วเธอรักใคร
ก็รักศาสนาเหมือนกันเออเบาเลยทีเนี้ยเห็นไหมล่ะ อะไรนะฮะ ก็เนี่ยรักทีมงานรักครอบครัวอะไรเงี้ยรักรักพี่ๆรักรักแฟนๆทุกคนนะ
นะ
ใครที่อยู่ใกล้ตัวเราก็รักทั้งนั้นแหละครับอ่า อะไรนะ พูดไม่เยอะไม่ชอบพูดเยอะ
ดูไม่เห็นจะพูดเลยเลย
ก็พูดไม่เยอะไง พูดนิดๆหน่อยๆก็พอเพราะว่าเรา
แล้วรักไหม
รักษาลาซาด้า
มันอยู่ว่าจะทันเปล่าแต่ว่าไม่กลัวอยู่แล้วเพราะว่าบิวกิ้นเนี่ยจะจ้างเฮลิคอปเตอร์
เป็นปีแรกเลยนะ อ่า
ในการรับพีจากงานที่ห้างหนึ่งไปอีกห้างหนึ่ง
อ่า
บิวกิ้นจะไปยังไง
ผมก็ นั่งแท็กซี่ให้พีพีนั่งเฮลิคอปเตอร์
เสริมดวงเลยเหรอพี่
พีพีเขาชอบดูดวงมาก
พี่ชอบดูเรื่องคู่กรรม
คู่กรรมคืออะไร
คู่กรรม คู่กรรมมันต้องแบบรอเรือ
คู่กรรม
พี่ชอบดูเรื่องคู่กรรมไม่เกี่ยวข้องอะไรแต่อยากพูดอยากระบาย
แล้วคุณเป็นคนเชื่อเรื่องดวงกัน
เชื่อไหมล่ะ
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
เชื่อเรื่องดวงยังไง
พี่เชื่อในรักแท้
เออ แล้วไม่เชื่อในอะไร
ไม่เชื่อว่า Lazada จะไม่ดี
เออ
Lazada เขาดีตลอด
ใช่
พี่หมูก็รับรู้
ใช
ทุก่คนรู้แฟนคลับรู้
ใช่
ไปเรื่อยอีกแล้ว
ไปเรื่อยๆแล้วอาจบ